สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมปขับรถกลางทะเลทรายนะครับผม เย้ <laughs> วันนี้ผมจะเล่นเล่นต่อจาก part ที่สองนะครับผม ผมจะคลิปนี้ part สามนะครับผม แมปนี้ได้อัปเดตใหม่นะครับผมเป็นอ่าอะไรก็ไม่รู้รถสิ่งมันมีให้สุ่มอยู่ต้องเป็นฝาหนึ่งคันนะครับผม ไปไปเริ่มกันนะครับผม let's go
It ain't that bad. Do they know we, we got the film crew on board? I have no idea.
ในชีวิตของน้องก็เห็นของน้องหนักกว่าเดิม ขึ้นบน เครื่องบินแอบ ตายแล้วโอ้ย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  โอ้ยเจ็บปวดเลย มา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  ไหวไหว แต่เห็น แต่เห็น เห็นว่า ไป ไปเรื่อยไปขายผมจำได้มันมีร้านหนึ่ง นี่แหละ เดี๋ยวขอเช็คน้ำมันก่อนขอเช็คน้ำมัน แล้วมัน เติมเติม เติม
<laughs> It ain't that bad.
ไม่มีอ่ะ ตอนนี้จะตายเพราะอาหารหมด ไอ้น้ำมัน
Do they know what we got the film crew on board?
อะไร เออนี่น้ำ
No idea.
เหลืออย่างเยอะเลย เติมอีกสักหน่อยแล้วกัน เอาเก็บ โอเค ไปไวมากเลยตอนนี้ โอ้ยบินหน่อยก็แล้วกันอย่ามันบินยาก ได้ได้กดจะได้ ไม่ได้โอ้โห มันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หันให้ เอน่าจะได้แล้วนะทุกคน ไปไหมเนี่ย โอเค สามร้อยไมล์เจอบ้าน เอ้า โดโม ได้เหรอ ได้เหรอ ได้อะไร ได้อะไร จบชีวิตแล้ว